นี้จะมารีวิว <laughs> นิ้วที่มีปัญหาเนาะพี่น้อง นิ้วสองนิ้วข้อนิ้ว ที่เวลากำอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่เวลาทำงอแบบเนี้ย มันจะเจ็บ แต่ไม่ได้เจ็บมากนะคะ เจ็บตึงๆนะ ทีนี้เพิ่มเติมนิ้วโป้งเพิ่งมาเป็นทีหลัง ก็คืองอไม่ได้ งอบ่ได้งอสิเจ็บ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นตุ่มขึ้นมาหม่องข้อต่อนี่เนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยุบลงแล้วนะคะ จะบอกว่าก็เข้ามาไปหาดูใน YouTube นี่แหละว่า search ใน YouTube เนาะว่า <coughs> เจ็บข้อนิ้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้น ไปหาหมอที่นี่ หมอที่ใช้ Medicare Card นี่แหละ ที่นี่เขาเรียก GP เนาะ กับบ้านเฮากับสิแม่นอนามัยจั่งซี้แหมพี่น้อง หรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอจั่งซี้เนาะ ถ้าบ้านเรานะคะ ถ้าเราเป็นหนักเขาก็จะส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลใหญ่จั่งซี้แหม อันนี้ Lunee คิดว่ามันแบบใดที่มันใกล้เคียงกับไทยนะ ทีนี้เล่าย้อนไป เพิ่งกินข้าวอิ่ม <laughs> แต่ว่าก็อยากทำคลิปไม่งั้นจะลืม เดี๋ยวนี้จะขี้ลืม ก็คือไปหาหมอก็เล่าอาการนี่แหละ หมอก็ถามว่าญาติพี่น้องบรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมีประวัติเป็นโรคเกาต์ไหม เป็นโรครูมาตอยด์บ่ เป็นมะเร็งบ่ ถามหมด โชคดีที่พอฟังรู้เรื่องอยู่นะ ทีนี้ก็ไม่เป็น ไม่มีประวัติที่เป็น <coughs> โรคเกาต์โรคอะไรเนาะ หมอก็เลยขอดูดเลือดไปตรวจ ทีนี้ผลก็ออกมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าหมอก็อยากให้ไปทำที่นี่เขาเรียก physio เนาะ กายภาพบำบัด คือเขาสิส่งต่อไปแบบว่าแพทย์เฉพาะทางไหม ทีนี้ก็เลย เออ ไม่ไป นี่ใสคือบ้านเฮาอยู่นะคะ เออ บ่ได้เป็นมะลงมะเร็งก็บ่ไปหลังสินะ ทีนี้ก็เลยเราเป็นคนที่อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ตลอดเนาะ เกือบจะตลอดเวลาเนาะ ก็ search หาใน YouTube นี่แหละ ก็ไปเห็นคลิปอยู่หลายคลิปนะคะ แล้วเป็นคนที่เวลาดูคลิปอะ ชอบอ่านคอมเมนต์ มีคลิปหนึ่งที่เขาสอนวิธี กายภาพบำบัด เดี๋ยวจะบอก พูดเรื่องอ่านคอมเมนต์ก่อนทีนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า เขาก็ไปหาหมอแล้วก็รักษาไม่หายทั้งฉีดทั้งกินยา ก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่ามันไม่หาย ก็คือบางคนที่เขาใช้นั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะอย่าง Lunee ก่อนที่จะเป็นก็คือนั่งถักโครเชต์ นั่งถักแล้วนิ้วนี้เนี่ยจะต้องแบบเก่งเก่งขึ้นดึงได้ไหมคะ นิ้วโป้นี่ แต่ว่า มารู้สึกทีหลังตอนแรกรู้สึกอันนี้ก่อนสองนิ้วนี้ก่อนสองข้อนิ้วเป็นแค่สองข้อนิ้วนะคะ คืออยู่เฉยๆมันก็ไม่เจ็บหรอกกำอย่างนี้ก็ไม่เจ็บแต่ว่าพอทำมือเหมือนทำมาเหงกแบบเนี้ยมันจะรู้สึกเจ็บ พอคลายมืออย่างเงี้ยก็หายไป อันนี้เหมือนกันถ้าไม่ไปสัมผัสก็ไม่เจ็บ ทีนี้ คอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไปหาหมอก็ไม่หาย เขาก็เลยไปทำ อย่างก่อนฝึกโยคะ เขาไปทำโยคะอยู่2 เดือน เขาหายโดยที่เขาไม่รู้ตัวข้อมือเขาก็เลยว่ามันคงเป็นเส้นเอ็นประมาณนี้เนาะ ทีนี้ สิ่งที่เป็นมาพร้อมกันเนาะความผิดปกติเนาะก็คือเจ็บเส้นมากสิเนาะพี่น้องแต่เจ็บไม่เยอะนะคะ เจ็บจากเนี่ย แล้วก็ตึงมาหัวไหล่ มันก็จะมีท่ากายภาพบำบัดที่แก้ Lunee ก็ทำมาประมาณ2 อาทิตย์ ดีขึ้นเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่เป็นนิ้วโป้ง เจ็บงออย่างนี้ไม่ได้ งอแบบนี้ค่ะ ไม่ได้จะรู้สึกเจ็บเจ็บตึง ทีนี้ก็จะสังเกตว่ามันไม่ได้บวมแดง มันไม่ได้ผิดปกตินะ อ่านในคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเขาเจ็บนิ้วเนี่ยเขาเจ็บนิ้วโป้งเนี่ย เขาก็ไปหาหมอไปทั้งฉีดทั้งกินก็ไม่หายทีนี้เขาไปเหมือนน้ำ คล้ายๆจะฝังเข็มเรืออะไรเนาะ ทางนั้นก็เลยแนะนำให้เขา แบบว่าซื้ออุปกรณ์เหมือนกับ เขาโชว์ให้ดูเลยเขาโชว์ภาพให้ดูเลย เหมือนกับหางช้อน เขาแนะนำให้ขูดบริเวณที่มันเจ็บนี่ค่อยๆทำให้ทำทุกวัน Lunee ไม่ได้ใช้ช้อนขูดหรอกก็บิด เฮ็ดจังซี่เมื่อก่อนนี่ทำแบบนี้ค่ะก็คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเจ็บแบบว่าเจ็บ แต่พอเราคลายมือมันก็ไม่เจ็บ แล้วทำสัก 2-3 วันมันเหมือนมันจะหายมันก็จะรู้สึกคันข้างในแต่ว่าคันเหมือนเราเป็นแผลจะหายไหมคะว่าเป็นคันแบบโรคผิวหนังหรือผิดปกติได้พี่น้องเรามีอาการยังไงเราจะรู้ดีเนาะ เดี๋ยวนี้เหลือแค่ 5% ทำแบบ ให้พ่อใหญ่เราเห็นบ่ได้เราแบบว่าอย่าไปจับมันยำหยังมันจังซี่นะเรา สิพาไปหาหมอที่หมอที่นี่แนะนำเนาะก็เลยว่าไม่ ถ้าเราจะกลับเมืองไทย ฉันจะไปหาหมอเรื่องเนี้ย อันดับแรก ก็เลยว่าจังซี่เนาะอันดับที่สองข่อยจะไปขูดหินปูน <laughs> ไปดูแลแขวข่อยเลยว่าจังซี่เนาะ ทีนี้ <coughs> วิธี กายภาพบำบัดที่ว่าเจ็บ เส้นขึ้นมาหาไหล่เนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้เล่าให้ฟังรีวิวอาการของตัวเองนะคะ ไม่ได้แนะนำให้ทำเหมือน Lunee เนาะ ก็ศึกษาเอา Lunee ก็ศึกษาใน YouTube นี่แหละ อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะคะ เช็คคลิปแล้วว่าเห็นแขนศอกพี่น้องคะอันนี้ข้างที่เจ็บที่มีปัญหาเนาะ ยกมือขึ้นมาแบบนี้แหละ แล้วก็เยี่ยวมาข้างหลัง จับตรงที่สะบัก มืออีกข้างหนึ่งก็ดึงที่แขนที่ข้อศอก ดึงเข้ามาหาทางหัวเนี่ย แต่ว่าหัวนี่ตั้งตรงนะคะ คอตั้งตรง ดึงแล้วก็นับ1 ถึง 30 1 ถึง 30แล้วก็ผ่อน แล้วก็ทำอีก4 ครั้งเป็น5 ครั้ง ทำครั้งละ5 ครั้ง เซตละ5 ครั้ง ก็ค่อยๆทำเพราะว่าถ้า ทำใหม่ๆนี่เจ็บมากนะคะ ดึงก็คือดึงแขนศอกมาอย่างเงี้ยได้นิดเดียว แต่เดี๋ยวนี้ก็คือดึงจนแบบ ดึงจนเอียงได้อย่างสินะพี่น้องซึ่งก็จะเก็บ ทำใหม่ๆนี่จะเก็บตรงเนี้ย ตรงใต้รักแร้เส้นเนี้ยเจ็บแบบเจ็บไปเมดนะพี่น้อง ทำใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเกือบ เกือบปกติ100%แล้ว ทำแรกๆเจ็บมาก เจ็บจนแบบเออจังสี่เลยพี่น้อง เจ็บนี่คือไม่ใช่เจ็บบ่แมนเจ็บแค่หัวไหล่ แต่ว่าเจ็บตึงล้าวมาที่ศอก มีหลายคลิปมีหลายหมอ หมอเกี่ยวกับกายภาพนะคะ ที่สอนใน YouTube เนี่ย เพิ่นก็อธิบายว่าทำใหม่ๆ ถ้าเจ็บมาก อย่าฝืน แต่ว่าถ้าทำได้เราเจ็บเราจะรู้ว่าเราทนได้สิเนาะให้นับ1 ถึง 30ก็คือครั้งละ30วินาที ทำอย่างน้อยวันละ5 ครั้ง ทำอย่างน้อยวันละ5 ครั้ง แต่ว่า2 อาทิตย์แรก เจ็บมาก นอนกับแบบว่า นอนไม่ค่อยหลับเพราะเราพลิกตัว นอนตะแคงนอนตะแคงซ้ายไม่ได้ มันเจ็บ นอนตะแคงเอาเมื่อเนี่ยอย่างนี้ก็เจ็บอยู่แต่ว่าไม่ได้เจ็บเหมือนตอนที่ ทำใหม่ ๆ ทีนี้ผลที่ตามมา มันก็เกี่ยวพันกันไปเนาะ แทบจะหายแล้ว ข้อนิ้วเนี่ย แทบว่าบ่เหลือแล้วสิแม่พี่น้องความเจ็บไหม แล้วก็ ตรงนิ้วโป้เนี่ย เวลาเรา เขาเรียกว่าอีหยังก็คืออันออกกำลังกายมันก็คักเนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่คนเป็นจะรู้เนาะเพราะเราไม่มีอาการบวมแดง เหมือนกับมันเป็นพังผืดหรือว่าหินปูนเกาะคือยังสินะพี่น้อง พอทำไปทำมาเนี่ยมันก็หายไหม เหลือแค่5% แต่ว่าบางครั้งมันก็จะเจ็บเส้นตามนี้มาได้ปะเนี่ย Lunee ก็ใส่วิธีเนี่ยค่ะ กดแล้วก็ดึงออกไปอย่างเงี้ย เหมือนเราไปนวด เนี่ย มันช่วยไหมมันดีขึ้น เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ถ้ามีอาการคล้ายๆกับ Lunee แล้วไม่มีอาการบวมแดงไปหาหมอก่อน ก็มาดูแลเจ้าของเองอะนะ ถ้าหมอบอกว่าเป็นอย่างอื่นก็รักษาไปนะพี่น้อง ถ้าหมอบอกว่าบ่ได้เป็นหยังมันก็อันนี้เองสินะเขาก็มาดูแลตัวเองสิแหม ใครจะทำโยคะ ใครจะกายภาพบำบัด หรือว่าจะดูท่าเพิ่มเติมอาการเพิ่มเติมก็ search เข้าไปใน YouTube ว่าเรามีอาการยังไง มีคลิปเยอะแยะ มีหลายช่องหลายคุณหมอ ที่ ออกมาทำคลิปแนะนำ วิธีการดูแลรักษา พี่น้องคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์